ชีฮีเหลียวเนียงเนียงกว่าจึกขบายโชบาลิโคบงคังจะลังกึง บีเชียลังคังคงกะลังคึงบงกะลึงบึงไข่จะไหลคง บอชีเลียวกะเชียวแหลกแค่ขลิดไก่ตาลิดบิจลองกองกะไลไอ้ร้อย ไอ้ร้อย จีนแหละมึงไม่รู้จัก กูจันจีนแหละ คนจีน
คนจีน
เออ พี่นุ้ยมาคุยดีกว่านะ พี่นุ้ยเคยพูดกับคนจีน ครับ พี่เคยแรง มาตรงนี้พี่นุ้ยมาคุยดู เผื่อเขาพูดดีรับเราทำงานนะพี่ หวัดดีครับบัง
ก็เคยอยู่กับจีน กับจีนเรียกบัง
หวัดดีครับโก สวัสดี สวัสดีนะ ลื้อเป็นควยมาแต่หน่วย จ้องหน่วยกับของผม ก็ให้ตีเงินอุ้ง
ไอ้ร้อย
แต่ว่าเราลูกไก่คนละกี่หน่วย
ก็ว่าเป็นไก่มาแต่ไหน
อันนั้นลื้อเป็นควยมาแต่หน่วยอ่ะ ผมเดินทางจากบ้านนอก นี่น้องชัยวัฒน์มันลาแม่มาทำ ไอ้ผู้ลงลาลูกลาเมียมาเพราะลำบากยากจน พอลำบากยากจนนะครับ เลี้ยวลื้อมากันกี่โค้งอ่ะ ก็หลายโค้งอ่ะครับ เก้ตรงมาถึงควนมีดตรงนั้นถึงมาเลี้ยวเด็ด สามแยกป่าชิง
โค้งหนึ่ง ว่ามากี่คน
อ๋อ มากันสามคน อ๋อ มากันสามโค้งนะ เลี้ยวลื้อมากันกี่วันแล้วอ่ะ 7 วันแล้วครับ วันนี้ลื้อมากัน 7 วันแล้ว ไม่เคยไม่ใจอ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด
ว่า 7 วัน
ทางนี้ลื้อมาหลอกไล่อะ มาทางนี้มาหลอกว่าขี่เรือมา ใครขี่เรือมานะ ใครว่าขี่เรือมา เออ อ๋อ เดินมานี่ครับ อ๋อ เดินมานะครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ยักษ์ทำหางตรงนั้น ครับ ยักษ์ทำหาง ถึงลื้อลอยอยู่บังทำอาชีพไรอ่ะ อยู่บ้านผมตัดยาง อ๋อ ตัดยาง ครับ ตัดยางนี่ใครขี่หรือว่าใครนำอ่ะ ฮะ ว่าลื้อใครขี่หรือใครนำ ผมเป็น คือ ว่าลื้อนั้นใครขี่หรือว่าใครนำ ผมประกอบคำรับสารภาพครับ ใช่อะ ทำแผน
ทำแผน ทำแผน ประกอบคำรับสารภาพ
ไม่ประกอบเลย ทำแผนดูนะ อันนี้ลื้อใครยังเป็นนะ ครับ อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว ถึงลื้อชื่อไรอ่ะ ฮะ ว่าลื้อชื่อไร ใกล้ๆ เลยครับ
ว่ามึงชื่อไร
มาจากบ้านกูนึกว่าชื่อไร ลื้อชื่อไรอ่ะ ชื่อหนูนุ้ยครับ อ๋อ โหลลอยเหรอ หนูนุ้ยนี่มันใช่โหลลอย ชื่อไรว่าโหลลอย หนูนุ้ย ตัวว่ามันกุ้งเหล่ากูโหลลอย ตรงกำลังนู้นชื่อไรอ่ะ ผมนายเท่งครับ อ๋อ นายเพ็งนะ
เจิมสันมานกู นายเพ็ง
ไอ้นุ้ย มึงบอกที่ว่ากูชื่อเท่ง มึงเล่นแก่ๆ ได้ กูฟัง คือแถวบ้านเราก็เรียกบ่าวดินเท่ง อ๋อ มาเรียงเตียง มันกลายเป็นลูกบวบเลย มาเรียงเตียง ของหลังนู้นชื่อชัยวัฒน์ ชื่อชัยวัฒน์ อ๋อ ดีแล้ว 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 ลื้อนี่เป็นคนจงนะ ครับ ว่ามาเถ้าแก่กูไม่ดูแคลน ไม่พูดของมึงว่านี่ว่าไม่เคยถือติดที่ปังนาง คนเราจะยากดีมีจนเราอย่าไปดูหมิ่นเขา อั๊วไม่เคยดอทอกนะ คนเราอย่าไปดอทอกเพื่อน อย่าดูหมิ่นเพื่อน อย่าอาบน้ำได้เลยนะ บนโลกมนุษย์ใบนี้ เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกัน ตาบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกัน อั๊วเห็นดอลื้อ ลื้อเห็นดออั๊ว เราพลัดแดกก้อยกันนี่นะ
ไม่เห็นดูกันเลย
ทั้งนั้นไม่ต้องไปหลบเลย ทำให้มากมายเสียเวลา ลอยๆ ครับ ตุ้งกันนี่รู้เนี่ย อยากอยู่แค่นี้บางนัง ครับ ทำไรอะอยู่แค่นี้ ก็มีเป็นนักร้องครับ จำได้ว่าเป็นนักร้อง อ๋อ เป็นนักร้อง คงเป็นนักร้องนี่มันต้องเสียงดีนะ เสียงไม่ดีไม่ได้เป็นนักร้อง รู้เสียงดีไหมอะ ก็เด็กไม่เมียก็เจ๊ง
อะไรอะพี่นุ้ย หน่วยไรกู
กว่าดีไตกู ลื้อเสียงดีอะ ก็ได้เลยครับ ไหนลองร้องเลยที รู้ที่บอกนะ
ไอ้หน่อยครับ
กูร้องได้อ้ำนะครับกู กูร้องแล้วกูเตะกันลูก กันเนี่ยผมได้เป็นนักร้องสักที ลื้อเป็นนักร้อง ถ้าร้องดีอั๊วรับ ถ้าร้องไม่ดีอั๊วไม่รับนะ ได้ เฮ้ย ไหนลองร้องเลย ของลองร้องเลย ร้องเพลงไร เพลงน้ำท่วมครับ เฮ้ย ร้องเลย น้ำท่วม น้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนลามดีกว่าน้ำท่วม ไอ้ยา เสียงดีเว้ย อ๋อ เล่นดีปลู มันว่าปลาวันนี้ตัวอย่างปลาเลย ฟังนี้ถ้าลื้อร้องดี ฟังนี้อั๊วรับเลย ไอ้ยา เสียงดีเว้ย เย็ดแม่นี่เว้ย ไอ้ยา อุบัตินี่เว้ย เสียงน้อยว่า อั๊วอัดให้ลื้อเลย ผมได้เทปอังแล้ว อั๊วได้ทำซีดีให้ลื้อเลย อั๊วไม่ใช่ร้องเพลงเดียวนะ อั๊วให้ลื้อร้องทั้งชุดเลย เฮ้ย อั๊วอัดให้ทั้งชุดเลย ให้กูทั้งชุดกันเลย ไม่ใช่ลองกองหรอก เห็นหาให้ทั้งชุด ผมก็จะเป็นนักร้องได้ไหมล่ะ ร้องเพลงไรรู้ว่า เพลงน้ำท่วมเหมือนกัน อ๋อ ร้องเลย ร้องเลย
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง
พอ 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 ลองเย็ดแม่ได้บางนั่งอะ เอ้ย เย็ดแม่เลย ร้องดี ต้องร้องให้มันได้เพลงดี ไอ้นุ้ยมันรู้นี่ ถ้าว่าเจ้าของบริษัทบาร์ที่มัดมาบาบาเลย อุ้ย มันรับผมด้วยใจวัดรองปลอยไม่รู้แต่การนุ่งนมจอบ เราหลักกันมันกอกันด้วย คนเราดวงมันก็เรียกว่า ดวงมันใกล้เรียม
สมพงษ์
ดูร่าเหมือนกันละ อันนี้ดวงสมพงษ์กันละ อัน นะ
ค่ะ
อยากจะเป็นอะไรแล้ว คดีรู้ลอยได้เป็นนักหลวงนะครับ ตุ้งไหนเพลงทำไรอ่ะ ผมเป็นนายนั่งกับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า นายนั่งลุงอ่ะครับนายนั่งลุง ตุ้งเรื่องนี้ไหมอ่ะ ใช่เลยครับเว้ยหลับจะคืนพอดีว่าบนไม่นั่งเลยยังไม่ได้แกม้อยอ่ะ ไปดูไปแกม้อยให้ ใจมันยุกคือครับ ที่ว่านั่งยางออกใจ
แกเลยแก
พอดีว่าบนไม่นั่งแล้วว่าให้ไปแกม้อยให้นั่งนี้มันจะหลายร้อยนี่ครับให้ร้อยไม่ร้อยก็ให้ม้อยว่าขาด เดี๋ยวก่อยโคนหน่อยนะเลยครับ ในปีเล็กนั่งครับอ๋อเล็กมาได้ปีเดียวมาก็จะได้เลยครับอ๋อดีเดี๋ยวว่าหลับจะคืนตึ้งเลยเป็นไรผมผู้จัดการนั่งเตียง เป็นไรวะผู้จัดการนั่งเตียง ไก่ตัวหลับนั่งเตียงตัวมันเตะผมเป็น นี่ครับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเลือดเดียว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมัน3 เดือน 2 คืน
แล้วก็บอกว่าเดือนนู้นไม่ได้
กัน ถึงไงผมเล่นนะ อ๋อนี่ผู้จัดการนะครับ ว่าหลับจะคืนนะ นี่คืนนี้ติดมั้งเลยไหมได้คืนนะครับเดือนนี้ เล่นเท่าไหร่ไม่ไปเล่นเพื่อเขาคืนนะ อ๋อได้เดียวคืนเดียวครับ กันในเพลงเล่นนั่งวันหลังจะคืนนะครับผมเพื่อความมั่นใจผมมันจำตื่นไว้ก่อนสัก1,000นะ ว่ามันจำอะไรเถอะ
แต่นายนั่งได้ไปมัดจำเจ้างาน
อ๋อแล้วเราไม่ดังแต่ก็ไม่รับหรอกนะ กันก็ไม่รับตึงคุยมันจำมาก่อนเลยตึงเวลากูไปดูตึงพอกูไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวนะนั้น
การตุนไหนเป็นนั่น อย่ารอมโปร นั่งเตะอยู่อย่างไรตัวนั่งตัดไม่ได้ ไปไต คือกาว่ายังต้องใจรู้ลูกขาดักลูกคืออะไรอ่ะเกิดเบิ้ลช่องบึ้งซองนะ ยังว่าต้องให้ลูกอีกบึ้งพังนะเพราะลูกมักจำมาแล้ว1,000
เดี๋ยวมันขาดทุนจริงหัวแล้ว
ทำให้เปลี่ยนนั่นแหละสูนโย ถึงขาดักนี่คือลาเบิ้ลช่องแต่ว่าเรื่องบึ้งพันนะครับ เราในสักพันเหมือนในเรื่องเบิ้ลพ่อ
เลี้ยวใจ
แกกูเล่นเองนี่กู เบิ้ลหนึ่งโอเคได้ดีนั่งไม่ได้เลยมากมายของก็พูดแล้วนะอย่าไปว่าเขาเบิ้ลหนึ่งนะครับตึงข้าวนี่ลูกกินเองมากินมาในบ้าน ว่าข้าวนี่ลื้อหุงกินเองว่ากินมาจากบ้าน ไอ้จริง ข้าวเราหุงกินเองว่าเรากินมาจากบ้าน ของเราเพ ไม่ไรหรอกอะไร ทั้งเลยลื้อหุงมาเองว่ากินที่บ้านน่ะ ไม่ใช่ว่าข้าวจะเลี้ยงนะ อ๋อ ไม่ได้เลี้ยงข้าวไรอ่ะ รับหนังเลี้ยงข้าวมั่งนะ ว่ารับมาเลี้ยงหนัง ไม่ใช่รับมาแดกข้าว อ๋อ แต่ผมอยู่หม้อหุงมาพรือหรอก ก็ได้ ถ้าลื้อไม่หุงข้าวมาแต่บังกินข้าวว่าก็ได้ แต่ว่าอั๊วคิดค่าข้าว 2,000
เหลือ 8 เหรอ
เอาไม่เอามาเลย
เอาเปิดไว้ตั้ง
ไม่กล้าได้เลย ตกลงไหม ครับ ตกลงครับ เหลือ 8,000 โอเค โอเคนะ แต่นี่ถึงหยวกนี่ลื้อเอามาแต่บังเองไหม ไอ้ ว่าลบว่านั่นเลย เดี๋ยวนี้ ได้กันก่อน หยวกกับเจ้าภาพตัดให้กันเลย อ๋อ อั๊วคิดต้นละ 1,000 นะ เท่ากับว่า 2,000 หยวกเอ็ดแม่งได้กับแป้ง
ว่าต้นรุ่มพ่อล่ะ
นะ หยวกต้นละ 1,000 เท่ากับสองต้น 2,000 เหลือ 6,000 นะ ถึงไฟนี่ ไฟนี่ลื้อใช้ไฟหัวว่าใช้ไฟเหลือ เฮ้ย ตามเจ็ดวง
อ้าว เล่นพรือ
ถ้าใช้ไฟลื้อ ลื้อพามาเอง ถ้าใช้ไฟอั๊ว 2,000 หลาว
เหลือ 4,000 เหลือ
ยังไม่เอา
เอานะ
เอา ไฟเดินก็เอา 4,000 เอา อย่างแม่กูมาแต่กู เดี๋ยวกูพาลูกกูนี่ 4,000 แรกนะ ถึงที่ดินทั้งโรงนี่ลงมาเองไหม โอ้ กูจัดตายโหงมั่งเลยกัน น่าเหลือดอกคุยตายโหง รับไม่รับอะ รับ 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 พวกบายโยนี่ อย่าโกรธนะ เห็นไหมนะ ว่ารับแน่นอน เออ รับก็รับ โบแล้วคุณ ไปเล่นต่อได้อะ เนี่ยว่าเลย ปกติจริงแล้ว มันขึ้นวันแรม 7 ค่ำ ต่อได้ก็ต่อแรม 7 ค่ำ ไอ้ได้ที่แรม 7 ค่ำ
แรม 7 ค่ำนี่
นึกว่าขึ้นเขา กูไปหาเล่นเอากลางอยู่
ทำไมคนจีนก็พูดแปลกๆ ครับพี่นุ้ย
อ๋อ คนจีนก็แหลงแบบนั้นแหละ
พี่นุ้ยเคยรู้จักเหรอครับจีนเนี่ย
กลางบ้านผมยังคนหนึ่งจีนโบอายุ 40 กว่าแล้ว เพิ่งได้เมียสาว ถึงมาจะทำไรเป็นนี่ ถึงเมียสาวมันเปลือยเจอกันเลย วันนั้นผัวถากหญ้าอยู่ ถึงเมียเอาอุบายทำเจ็บพุง
อาแป๊ะน้องเจ็บพุงว่ะ
ถึงเป๊กทุ่มจอเปร่ง วิ่งมาถึงกามาถึงบีบ บีบ บีบ ไหนเจ็บตรงไหนอะ เจ็บตรงไหนอะ บีบเปื่อเปื่อ ถึงเมียว่า
บีบลงปนดื้อไปเลย
บีบลงไปเปื่อ
หรือเจ็บตรงไหนอะ ลงไปเลย
พอปนไอ้เจ๊ใหญ่ไอ้กล่องแหตรงนั้นนี่ไง ไปตรงนั้นนะ เนอ ไปตรงนั้นเนี่ย ถึงจีนพอเลย ถึงตกใจ จีนว่า ไอ้ชา เนี่ยลื้อไม่เจ็บผู้ได้อะวะ ไม่เจ็บผู้ได้อะ นี่ว่าแผลเบ้อเร่อเลยอะวะ แผลไรมันไม่เห็น อ๋อ ไอ้ยาไว้ตรงนี้ไม่ได้ ต้องอักเสบตายแน่นอนเลยอ่ะ ซี่เนี่ยว่า ว่าจะพาลื้อไปเย็บหน้าวะ ไปน้อยไปเย็บแผล อ๋อ พาเมียขึ้นรถยนต์ พาเมียขึ้นรถยนต์ เออ ขึ้นรถยนต์ ขึ้นปั๊บ ไปถึงนานในร้านเขาเขียนว่าร้านรับเย็บรองเท้า แต่ไซไม่พาไปคลินิก ว่าจีนขี้เนียนนะ ไปถึงกัน แวะเข้าไปร้านเย็บรองเท้า ไปถึงพบเจ้าร้าน เอา หวัดดีครับเจ้าร้าน ว่าบายดีอะแป๊ะ เอา สบายดี เดี๋ยวนี้มาธุระอะไรมั่งไอ้หนูวะ จีนว่ามาว่าไม่ลำบากเลย แต่ว่าเดเมียเดไหวหรือจะเย็ดเมียว่าที่ บุญนุ่งวัวกันตะร้าน อู้ ยังกันคนใจเอาเมียวะ จะเย็บแผลให้ เออ อันนี้เจ้าของร้านว่าได้ ก็จีนมานั่งรออยู่หน้าข้างนอก ถึงเมียจีนกับเจ้าของร้านเข้าไปในห้อง เสียงดัง จีนว่าไอ้ซ่า ลำเพลงนี้อยากจะตายโหงมือ เลยเมียว่าเข้าไปเดี๋ยวใจลงจากเสียเดียวว่ะ จีนว่า เออ พอเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ เจ้าของร้านพาเมียจีนออกมา ออกมา ถึงจีนมันว่าขอบคุณนะ ที่ลื้อช่วยเย็บเมียอั๊วนะว่ะ บุญว่ามาพรือไหม กูก็ว่ามาพรือไหม เออ อันนี้ ทีนี้จีนมันไม่เชื่อ มันคลำเลยอัน ว่าเจ้าร้านออกไม่ออก คลำของเมียมัน คลำของเมีย เออ พอคลำถึงจีนดัง จีนว่าเย็ดแม่ขี้หกแต่โหงอ่ะ เจ้าลำเพลงนี้หกแต่โหง เย็ดพี่ได้ตรงนี้ นี่ว่าทาขาวไว้เฉยๆ นี่ยังเหนียวๆ อยู่เลยนี่ เอ้ ไป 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 มา ปาปนเลย